คุณมีโอกาสที่จะมีดวงถูกหวยรวยเบอร์หรือเปล่าก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่มาดูกันค่ะว่าคุณมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์หรือเปล่าอ่ะสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาขอจองคิวกันก่อนได้เลยอ่ะเอาวันนี้ให้เลือกดีกว่านะให้เลือกดีกว่านะเป็น choice A กับ B ค่ะนะ A กับ B นะ A กับ B นะเออโอเคสับอย่างนี้เลยแล้วกันสดๆกันไปเลย A กับ B นะคะหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดจากนั้นค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause ส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยเริ่มจากกอง A ก่อนนะว่าคุณมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์หรือเปล่าอะขอดูพลังงานหน่อยเซ โอ้โห ต้องบอกเลยกอง A นี่เป็นคนที่มีเซนส์มีโชคมีลาภดวงดีนะเนี่ยเรานะนะคนที่เลือกกอง A ต้องบอกเลยเป็นคนที่มีดวงที่ดีมีดวงมีโชคมีลาภนะมีโอกาสมีโชคลาภนะลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะเป็นคนที่มีดวงดีนะช่วงนี้ดวงดีช่วงนี้ดวงเฮงช่วงนี้ดวงปังเออมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์มากๆเลยนะพลังงานของความโชคดีพลังงานของคนดวงดีแรงเหลือเกินสำหรับคนที่เลือกกอง A นี้มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ยินดีด้วยนะคะอ่ะต่อมาคนที่เลือกกอง B กันบ้างคนที่เลือกกอง B มาดูกันคุณมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์หรือเปล่าอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะมีโอกาสไหม โอ้โห ต้องบอกเลยถ้าดูจากพลังงานตรงนี้โอกาสมีไหมยังมีอยู่นะมีโอกาสจะถูกหวยรวยเบอร์เหมือนกันแต่นะคนกอง B เนี่ยต้องบอกว่าบุญกรรมสัมพันธ์คุณสร้างบุญมาเยอะไหมนะต้องถามตัวเองนะถ้าเกิดคุณสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญมาโดยตลอดนะทำบุญคิดดีพูดดีทำดีสร้างบุญสร้างกุศลมาโดยตลอดนะละเว้นจากการทำชั่วหรือทำบาปทั้งปวงแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศลมาโดยตลอดพูดดีคิดดีทำดีนะจะซื้อหรือว่าจะเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นไปเพื่อที่จะได้แบ่งปันช่วยเหลือผู้คนอะไรเงี้ยจิตใจเจตนาดีเนี่ยนะไม่ละโมบโลภมากต้องบอกเลยมีโอกาสถูกนะมีโอกาสเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรแต่ถ้าเกิดว่าคุณละโมบโลภมากนะหรือจิตใจฝักใฝ่ไปในทิศทางที่ไม่ดีต้องบอกเลยผลส่งทันทีเพราะฉะนั้นแล้วระวังอย่าละโมบโลภมากแล้วกันโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์มีแต่มากน้อยขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณสร้างมาสร้างมามากมีโอกาสได้มากสร้างมาน้อยก็อาจ